ปลายทางคือภูผาม่าน Let's go เราก็ออกเดินทางจากขอนแก่นมุ่งหน้าไปสู่อำเภอภูผาม่าน นี่ไงฮะผาม่าน โอ้โห เป็นร้านอาหารแล้วก็มีแคมปิ้ง แล้วก็มีโฮมสเตย์อยู่ใต้ผาม่าน อากาศดีแล้วก็สวยงามมาก เหมาะสมที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจมาสูดอากาศที่บริสุทธิ์มาอาบธรรมชาติกันนะจ๊ะ ฮัลโหล สวัสดีทุกคนในที่สุดเราก็มาถึงภูผาม่านแล้วนะ คือบรรยากาศดีมาก ภูเขาส่วนใหญ่เนี่ยที่เห็นข้างหลังเนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของภูผาม่าน มันจะไม่ใช่เป็นภูเขาโดยตรง ซึ่งมันจะเป็นเหมือนกับว่า เป็นผาที่เป็นหินแกรนิตนะ มันจะเป็นแบบสูงขึ้นแบบสวยมากเลย ซึ่งเราอ่ะขับรถมาเรื่อยๆเราก็จะเห็นว่าบรรยากาศดีมาก แล้วก็สามารถแวะข้างทางได้หมดเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูถ้ำพญานาคต่อไปนะจ๊ะ ไป อันนี้จะเป็นทางเดินขึ้นไปที่ อะไรนะครับถ้ำพญานาคใช่ไหมครับ แบบธรรมชาติมากเลย เธอระหว่างทางขึ้นเขาเราเจอคุณพี่เขามาหาของป่า เขาแบบบอกว่าให้ขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฉันก็แบบเดินเดินตามที่เขาบอกแต่คือทางมันชันมากแล้วก็มันหาเส้นทางที่เขาเดินประจำไม่เจอ เนื่องจากว่ามันหลังจากฤดูฝนมาแล้วแบบมีแต่ใบไม้หล่นเต็มไปหมดจ้า สรุป หาทางเข้าถ้ำพญานาคไม่เจอ เหนื่อย พอละ เดินมาเกือบครึ่งชั่วโมงละเขาบอกว่าเดิน10 นาทีถึง เพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครขึ้นมาเพราะหลังฤดูฝนน่ะ พวกเศษไม้ใบไม้มันจะแบบ หล่นลงทับทางเดินหมดเลย มันก็เลยเหมือนกับว่ามันหาทางเดินที่เขาเดินขึ้นปากถ้ำไม่เจอ ซึ่งแม่ชีก็ให้กุญแจมาแล้ว แต่ประเด็นคือหาทางเข้าปากถ้ำไม่เจอ แล้วคือข้างบนนี่คือยังเป็นยอดภูเขาอยู่ ข้างล่างก็ยังเป็น พื้นภูเขาอยู่ คือประเด็นคือตอนนี้เหนื่อยมาก พอละ พอละ บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็เปลี่ยนวัตถุประสงค์เป็นการที่อาบธรรมชาติดีกว่า เราจะเพลิดเพลินกับธรรมชาติ ต้นไม้ ใบไม้ ใบหญ้า เราจะไม่แบบกังวลหรือว่ากลัวอะไรทั้งสิ้น เพราะเรามาเพื่อปลดปล่อยมาเที่ยวธรรมชาตินะจ๊ะ อันนี้จะเป็นทางขึ้นเขา วัดป่าเขาสามยอดนะก็ดู อันตรายอยู่เพราะว่าข้างๆก็เป็นหน้าผานะ หน้าผาแบบน่ากลัวมาก เนี่ยข้างๆเป็นหน้าผา ตอนนี้ก็กำลังเดินสู่เขาสามยอดอยู่นะสูงมากเลยอ่ะคือแบบ ต้องเหนื่อยอีกแล้วแต่ด้วยความที่แบบว่าอยากขึ้นไปจุดสูงระหว่างทางมีน้องนกด้วย คือธรรมชาติสุดๆ ในที่สุดเราก็เดินมาถึงบนยอดเขาวัดป่าเขาสามยอดแล้วนะ ในที่สุดเราก็มาถึง บนสุดยอดของภูเขา วัดป่าสามยอดสวยมาก ถ้าได้มาเจอของจริงน่าจะสวยมากๆเลยมองลงไปข้างล่างจะเห็นภูเขาแล้วก็หมู่บ้านเต็มไปหมดเลย เจนแล้วกลัวมากเลย ทางเดินลงภูเขาก็แบบเสียวมากเลยอะอันนี้หน้าผานะเนี่ย ดีหน้าผา ก็จะประมาณนี้ โอเคเลย
ที่พักก็จะเป็นโฮมสเตย์นะ เป็นบ้านไม้ที่เราเลือกก็โอเค มีห้องน้ำในตัวมีแอร์ ได้อยู่ได้อยู่สวยงาม
ก็จะประมาณนี้นะ สวยอยู่
บรรยากาศดีเยี่ยม อ๋อ ที่พักโฮมสเตย์ก็จะอยู่ใต้ ผา ม่านของ จังหวัดขอนแก่นเนาะอำเภอภูผาม่านก็สวยมาก เราก็มานั่งดูทิวทัศน์ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ก็ข้างล่างจะเป็นป่าไม้ข้างบนจะเป็นผาม่าน ก็วันนี้เราก็ถือโอกาสมาดูค้างคาวที่ถ้ำค้างคาวคนมารอดูเยอะมาก เขาบอกว่าค้างคาวจะออกมาตอนเย็นโอ้ยนี่ไง หลังก่อนพระอาทิตย์ตก เห็นไหมทุกคนค้างคาวเยอะมากเลยที่แบบโอ้โหเป็นล้านๆตัวเลยออกมายังกับ ฝูงผึ้งแต่จริงๆคือฝูงค้างคาวนะ ออกจากถ้ำ เยอะมาก ถ้ามาดูของจริงคือแบบอลังมาก พอหลังพระอาทิตย์ขึ้นบรรยากาศก็จะเริ่มอบอุ่น แสงสีทองส่องถึงภูผาม่านอันสวยงาม ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของ ห้วยม่วง อ่างเก็บน้ำนะของ จังหวัดขอนแก่นอยู่ที่อำเภอภูผาม่าน ก็ สวยอ่ะ ก็คือภูเขาล้อมรอบไปหมดเลย ถ้าไม่เห็นของจริงนี่คือแบบจะติดใจมากเลย เพราะมันจะสวยมากๆ ข้างหลังฉากก็เหมือนเดิม ก็คือจะเป็นภูเขาสูงๆ เรียงเต็มเลย แล้วก็ จะมีรีสอร์ท ที่พัก อยู่ข้างล่างภูเขา แล้วก็มี อ่างเก็บน้ำห้วยม่วง ก็คือ ครบอะ คือครบทุกอย่างเลยตรงเนี้ยสำหรับคนที่ต้องการความแบบว่าสงบ อยากจะมาพักผ่อน ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะจ๊ะ ก็อีกที่หนึ่งนะของจังหวัดขอนแก่นอำเภอภูผาม่านนะ ที่นี่ก็คือ สระมรกตนะครับ สระมรกตเนี่ยทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าเป็นสระมรกต อันนี้จะเป็นน้ำตกที่ไหลลงมาจากภูเขานะ เป็นน้ำที่ไหลตลอดทั้งปี บ้านสวนธารน้ำ อากาศเย็นมาก แล้วก็น้ำคือใสมาก เดี๋ยวเรามาดูน้ำใกล้ๆเลย ว่าจะใสขนาดไหน ทั้งขาวทั้งใสใช่ไหม
น้ำที่ไหลมาจากภูเขานี่คือแบบไหลตลอดเลย
ได้หายใจเต็มปอดแล้วก็รู้สึกเย็นสดชื่น
วันนี้เราก็จะมาจบทริปในการเที่ยวอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะ ทั้งหมดก็ใช้ระยะเวลา 2 วัน 1 คืน อาหารอร่อยมากก็คือ หมูกระทะน้ำจิ้มนี่สุดเด็ดเลย ถ้ามาที่ภูผาม่านต้องกินหมูกระทะนะ บอกไว้ก่อนเลย ก็ถือว่าเที่ยวได้เยอะนะ อยู่ที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นก็ จบทริป 2 วัน 1 คืน ชิวๆจ้า บ๊ายบาย เห็นไหมภูเขาข้างหลังหนด ว้าว